สวัสดีครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตนะครับการถอดตลับหมึกนะครับ ให้กับเจ้าตัวนี้นะครับ HP laserjet pro 400 mfp m425dw นะครับ สำหรับ 425 นะครับ M425 ก็จะมี 425 DN DW นะครับ นะ D นะครับซึ่งสำหรับรุ่นนี้นะครับใช้หมึกตลับหมึกนะฮะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับนั่นก็คือ 80A นะครับ ตามคุณสมบัตินะครับสามารถปริ้นได้อยู่ที่ 2,700 แผ่นนะครับที่ 5% ของหน้านะครับของหน้ากระดาษนะครับอ่ะมาดูกันนะครับในการเปิดนะครับในการเปิดตลับหมึกนะครับ ปุ่มในการเปิดตลับหมึกนะครับ ดูสัญลักษณ์นี้ครับนะดูสัญลักษณ์นี้นะครับ นะดูสัญลักษณ์นี้นะครับ ซึ่งมันจะเหมือนกันนะครับกับหน้าจอ ซึ่งมันจะเหมือนกันกับหน้าจอนะฮะเห็นไหมครับ ตรงหน้าจอนะฮะ ถ้ามีฟ้องอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับหมึกนะครับ ให้ท่าน แก้ไขได้เลยนะครับ อาจจะหมึกหมดหรืออะไรต่างๆนะ แต่สำหรับบางเครื่องจะขึ้นอยู่แต่ก็ปริ้นได้นะครับ มันมีอาการฟ้อง ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ถ้ายังปริ้นได้อยู่ก็แสดงว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ โอเค เปิดนะครับ กดปุ่มนี้ลงไปครับ นะฮะจากนั้นถอดนะครับ นะถอดได้อย่างนี้นะครับ ครับ จากนั้นก็เอาตลับหมึกใหม่นะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ วางตรงๆนะครับ ใส่กลับเข้าไป แค่นี้เองครับในการใส่ตลับหมึกนะครับ ให้กับเจ้าตัว HP laserjet pro 400 mfp M425 นะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ